448 ธรรมเราใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับรูปีธรรมโดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่งอายตนะ10ธาตุ10และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่งธาตุหนึ่งบางอย่าง 450 ธรรมเราใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้ กับอรูปีธรรมโลกุตรธรรม อนาสวธรรม อาสวะสัมปยุตตธรรม อาสวะสัมปยุตตะโนอาสวะธรรม อาสวะวิปยุตตะอนาสวะธรรม อสัญโยชนิยธรรม อคันธนิยธรรม อโนคนิยธรรม อโยคนิยธรรม อนีวรนิยธรรม อปรามัตถธรรม ปรามาสสัมปยุตตธรรม ปรามาสวิปยุตตะอปรามัตถธรรม สารมณธรรม โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นประกอบเข้ากันได้กับขันธ์อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์อายตนะ ธาตุที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด และประกอบเข้ากันไม่ได้ กับอายตนะหนึ่งธาตุหนึ่งบางอย่าง 450 ธรรมเราใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับอนารมณธรรม โนจิตตธรรม จิตตวิปยุตตธรรม จิตตวิสังสัตถธรรม จิตตสมุฏฐานธรรม จิตตสหภูธรรม จิตตานุปริวัติธรรม พาหิระธรรม อุปาทาธรรม โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นประกอบเข้ากันได้กับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ธรรมเหล่านั้นประกอบเข้ากันได้กับขันธ์สาม และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะ10 ธาตุ10 และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง 451 ธรรมเหล่าใดสงเคราะห์เข้ากันไม่ได้กับอนุปาทานิยธรรม อุปาทานะสัมปยุตตธรรม อุปาทานะสัมปยุตตะโนอุปาทานธรรม อุปาทานะวิปปยุตตะอนุปาทานิยธรรม อสังกิเลสิกธรรม อสังกิลิฏฐธรรม กิเลสสัมปยุตตธรรม สังกิลิฏฐโนกิเลสธรรม กิเลสสัมปยุตตะโนกิเลสธรรม กิเลสวิปปยุตตะอสังกิเลสิกธรรม ทัสเนนะปหาตัพพธรรม ภาวนายะปหาตัพพธรรม ทัสเนนะปหาตัพพเหตุกธรรม ภาวนายะปหาตัพพเหตุกธรรม สวิตกธรรม สวิจารธรรม สัพปีติกธรรม ปีติสหคตธรรม สุขสหคตธรรม อุเบกขาสหคตธรรม นกามาวจรธรรม รูปาวจรธรรม อรูปาวจรธรรม อปริยาปันนธรรม นิยานิกธรรม นิยตธรรม อนุตตรธรรม สรณธรรม โดยขันธสังคหะ อายตนะสังคหะ ธาตุสังคหะ ธรรมเหล่านั้นประกอบเข้ากันได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์สี่ อายตนะหนึ่ง ธาตุเจ็ด และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง อสังคหิเตนะสัมปยุตตะวิปปยุตตะปทนิเทศ จบ